โอ้โห เพลง สร้างโดย C นามแฝง ขอให้ดื่มด่ำกับเกมนะ ไป เราต้องเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเนี่ย <coughs> เช้าแล้วเหรอ คุณได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา ตายละ คุณรีบอาบน้ำแปรงฟันแล้วใส่เครื่องแบบนักเรียนมากเร็วจนลืมกินข้าวไปแล้วนะ วิ่งไปโรงเรียนของคุณ วิ่ง คุณได้รีบไปโรงเรียนจนลืมซื้อข้าวข้างทาง ไปต่อแบบไม่สน อ๋อ อันนี้น่าจะเขาเดินเข้ามานะ หันไปมองเธอคนนั้น
สวัสดีเราชื่อมาร์คนะ ยินดีที่ได้รู้จักคนที่มาเช้าแบบเธอ
เธอละกันเราเป็นผู้หญิง เช้าเหรอ
ใช่แล้ว อย่าบอกนะว่ามองเวลาผิด
อุตส่าห์รีบวิ่งมา ลืมไปแวะร้านข้าวอีก
น่าสงสารจริงๆเลย
หิวจัง
นี่
ว่าไงเหรอ
กินขนมไปก่อนไหม แล้วก็น้ำของฉันด้วยนะ
ขอบคุณนะ กลับมา
หายหิวขึ้นไหม
กินขนมกินน้ำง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 ำ
ว่าแต่ เธอมาตอนเช้าจะทำให้คิดว่านี่สายแล้วเหรอ
อาจารย์นะ
ฮะ แล้วใส่ชุดนักเรียนมาทำไม
ก็มาเรียนนะสิถามตลกนะ ขำอะไร
ก็แหมวันนี้วันเสาร์นะ แล้วก็ โรคระบาดให้ปิดโรงเรียนด้วย
ฮะ จริงด้วย
เธอนี่ไม่ไหวเลย
ไม่เอาหน้า
ก็ได้
ว่าแต่เธอมาที่โรงเรียนนี้ทำไมล่ะ
ฉันมาเอาของที่ลืมไว้น่ะ
มันคืออะไรเหรอ
หัวใจที่ฉันมีให้เธอยังไงล่ะ
โอ้ ฮะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ฉันมากระเป๋าที่ลืมน่ะ ว่าแต่ อยู่ที่นี่อีกไหมอ่ะ
ก็ว่าจะไปแล้วล่ะ ถ้ารู้ว่าวันนี้วันหยุด เฮ้อ
เฮ้ ฉันขอเดินไปกับเธอได้ไหม
เอ๊ะ
นะคะ
โอ้ยก็ได้
ขอบคุณนะคะ ดาลิง
ฮะ ใครเป็นดาริ่งของเธอกันตีเลยนี่เนี่ย
หยอกเล่นเองน่ะเจ็บจุงบุย
จากนั้นคุณกับมาร์ทได้สนิทกันขึ้นเล็กน้อย ตอนก่อนจะเดินกลับบ้านมาร์ทก็ขอไปด้วย เพราะคุณเห็นมาร์ทขอร้องแบบ จะว่ายังไงได้ล่ะ ไปก็ไป
บ้านเธออยู่ใกล้โรงเรียนดีนะ
ช่วยไม่ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันรู้สึกว่าคุยกับเธอแล้วดีจัง
ยังไงเหรอ
ก็คุยด้วยแล้วสนุกดีนะ
งั้นเหรอ
จริงๆนะ ฉันชอบคุยกับเธอมากเลยแหละ
บ้า อะ ความเดิมจากตอนที่แล้ว คุณได้เดินกลับบ้านกับมาร์คเวลาสายนิดๆ คือว่ามาร์ค
ว่าไง
ต้องแยกทางกันแล้ว
งั้นเหรอ งั้นขอเบอร์หน่อยนะคะ
ฮะ อ้าว จะเล่นตัวทำไมล่ะคะ ให้สิ
ขอบคุณนะที่ให้เปิดจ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 ด
ไม่มีปัญหาอย่าโทรมาถี่นะ
ค่ะ
แล้วเธอจะไปหรือยัง
ยัง
หืม
แค่ถึงหน้าบ้านแล้วก็จะไปแล้วแหละ เผื่อชวนมันเล่นที่บ้านฉันด้วยนะ
เธอนี่ไม่น่าไว้ใจเลย ใช่
ฉันก็งี้แหละ นั่นใช่บ้านเธอใช่ไหม
ไหนไหน
บ้านหลังนี้ใช่ไหม สวยดีนะ
ใช่ รู้ได้ไงอะ
เดา
ตอบสั้นมาก เดาเก่ง
ขับใจ แค่นี้แหละ ฉันไปก่อน จะไปแล้ว เดี๋ยวไลน์มาหานะจ๊ะ
อุ้ย น่ากลัว
เออ ไปละโชคดีนะคะ
จ้า จ้าแบบ เข้าบ้านแล้วเข้าห้องของตนเอง ห้องนอนสุดที่รักของฉัน โดดขึ้นเตียง ได้เล่นโทรศัพท์แบบสบายๆสักที หืม อะไรอ่ะ
ดีเรามาเอง
มีอะไรเหรอ
อยากไปเล่นที่บ้านเธอจุงเบย
อีโรคจิตบ้า อะไรกันฮือไม่ต้องเลย
เย่พ่อ
เอ๊ะ ไปละบาย
เค น่ารักสิ้นดี
ฮะ ขอจบกันนะ รักคนอ่านนะจ๊ะ มีตรงไหนไม่ดี ขอโทษนะนะนะ
<laughs>